สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการ KCS Wealth Access ประจำเดือนมิถุนากับวันนี้จะมาพบกับบลจ.ทาลิสนะคะ ทางบลจ.จะมาพูดในหัวข้อ Outlook แล้วก็ข้อมูลกองทุน เมกะเทน ทุกกองของบลจ.ค่ะ ผู้บรรยายชื่อคุณวีรพลศรีมาโรจน์นะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนตราสารทุนค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ ผมวีรพล สิมโรจน์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนตราสารทุนของบลจ.ทาลิสนะครับ วันนี้ก็คงจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับภาวะการลงทุน ในตลาด หุ้นอเมริกาและจีนแบบสั้นๆนะครับ แล้วก็จะแนะนำกองทุน ของทาลิสนะครับ ก็เป็นกองทุนกลุ่ม เมกะเทน นะครับ เราเรียกว่า เมกะเทน ซีรีส์นะครับ ก็ก็จะตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ผมขอเริ่มเลยนะครับ ในในในภาพของตลาดอเมริกาเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้นักลงทุนส่วนใหญ่กำลังเฝ้ามองอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ซึ่งการประชุมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เฟดก็ยังคงนโยบายอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ตัว dot plot ที่ออกมาเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเฟดเนี่ยน่าจะลด ดอกเบี้ยเนี่ยช้าลงนะครับ แล้วก็น้อยลงกว่าที่คาดจากเดิมเมื่อต้นปีเนี่ย พวกเราก็คงคาดกันว่าจะลดดอกเบี้ยประมาณสักสามครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็ก็จะลดในเรทที่ลดลงด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่าตลาด เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยยังมีการเติบโตที่ดีอยู่นะครับ ตลาดแรงงานยังยัง โอเค แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ได้ลดลงอย่างที่เฟดคาดไว้นะครับ อันนั้นก็คงเป็นภาพคร่าวๆของที่ตลาดอเมริกา นะครับ แต่อย่างไรก็ตามโดยสภาพเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยหลังจากที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมาต่อเนื่องเมื่อเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ขึ้นมาค่อนข้างมากเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจของอเมริกาก็เริ่มชะลอตัวลงบ้างนะครับ เราเห็น indicator บางตัวเนี่ยที่เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับ อย่างเช่นพวก ไอ เอส เอ็ม นะครับแต่ว่าก็มีตัวเลขเกี่ยวกับบางตัวที่ยังยังแข็งแกร่งอยู่ อย่างเช่นพวก non farm payroll ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขเนี่ยมันก็เลยจะเป็นอะไรที่ยังค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราคาดเนี่ยก็คือว่า โดยภาพรวมเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกายังเติบโตดีนะครับ มีการชะลอตัวลงบ้าง คงไม่เกิด hard recession นะครับ เพราะฉะนั้นเฟดเนี่ยก็คงรอจังหวะที่จะเริ่มทยอยลดดอกเบี้ยต่อไปนะครับในในในช่วงที่ที่เหลือของปี ซึ่งเราคาดว่าน่าจะลดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีนี้นะครับ ส่วนเศรษฐกิจจีนนะครับโดยภาพรวมเนี่ย เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจจีนก็คงจะประสบปัญหานิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าการควบคุมโควิดของเขาแล้วก็เรื่องปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับรวมทั้งนโยบายของภาครัฐที่พยายามที่จะสร้าง ที่จะพยายามที่จะจัดระเบียบสังคมด้วยอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ย ภาพต่างๆเริ่มเปลี่ยนไปนะครับจีนเริ่มมีนโยบายที่จะโปรโกดมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีออกมาตรการอะไรต่างๆพยายามออกมาตรการอะไรต่างๆที่จะมา ทำให้เศรษฐกิจจีนมีการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงภาคการส่งออกที่ดีขึ้นการเปิดเมืองนะครับการเข้าไปดูแลเรื่องภาคอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยกำลัง มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็มีแนวโน้มที่น่าจะเติบโตได้ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่รัฐบาลจีนเขาตั้งเป้าหมายไว้ นั้นโดยสรุปภาพคร่าวๆนะครับของเศรษฐ ของมุมมองตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยระยะสั้นนะครับเราเชื่อว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะมีความผันผวนบ้าง เนื่องจากว่าตลาดอเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับแต่อย่างไรก็ตามจากผลประกอบการที่ยังค่อนข้างแข็งแกร่งของตลาดหุ้นอเมริกาแล้วก็การเติบโตของเศรษฐกิจที่ยังค่อนข้างดีนะครับเราคิดว่าการปรับฐานของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะเกิดแบบระยะสั้นแล้วก็ยังไม่ใช่เป็นขาลงนะครับน่าจะเป็น healthy correction แล้วก็ยังน่าจะจะสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับตัวที่จะเข้ามาเสริมของเฟดก็คงจะเป็นเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งทุกคนก็รออยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็มีข้อดีอยู่ในแง่ที่ว่า ถ้าเศรษฐกิจยังแข็งแรงนะครับผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนยังเติบโต นะครับไม่มีการลดดอกเบี้ยตัวเศรษฐกิจก็สามารถที่จะผลักดันให้ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวขึ้นได้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวนะครับเฟดก็มีเครื่องมือที่จะรอลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็จะทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยยังมีสภาพที่น่าจะเป็นทิศทางที่ปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆตลาดอเมริกาเนี่ยยังอยู่ใน ในจุดที่ยังเป็นสวิตช์สปอตอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับเราคิดว่าตลอดทางที่ปรับตัวก็คงจะมีการ เอ่อ correction บ้างเป็นช่วงๆด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับตลาดหุ้นจีนนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะมีแนวโน้มกำลังฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องภาคการส่งออกนโยบายภาครัฐที่ออกมารวมทั้ง การที่เขาเข้าไป ดูแลภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ก็ทำให้ มีแนวโน้มว่าปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มีโอกาสที่จะ bottom ในช่วงนี้นะครับแล้วก็น่าจะจะฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับ คือไม่ไม่ใช่ฟื้นตัวในแง่เติบโตนะครับแต่ว่าจะไปฉุดเศรษฐกิจของของจีนลงมาอีกเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตลาด จีนเศรษฐกิจจีนก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้น นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย จากการที่ตลาดหุ้นนะครับปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องสองปีกว่าๆในช่วงปีสองปีสามปีที่ผ่านมานะครับตอนนี้ valuation ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำนะครับก็มีแนวโน้มที่น่าจะปรับตัวขึ้นได้ถ้า เศรษฐกิจแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนมีการปรับตัวขึ้นนะครับอันนั้นก็ก็คงจะเป็นภาพของของตลาดหุ้นจีนที่เรามอง นะครับแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยจาก Mega เท็น Series ของเรานะครับจริงๆเราไม่ได้ลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับเราลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกง เนื่องจากว่าเรื่องเรื่อง operation ต่างๆเนี่ยมันจะ efficient มากกว่านะครับแต่ว่าเราก็ลงหุ้นจีนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นหลัก คราวนี้ผมก็จะมาเข้าตัว Mega เท็น Series ของของ Talis นะครับ เรามีกอง Mega เท็น ตอนนี้เนี่ยออกมาอยู่สามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่ม Mega เท็น นะครับกลุ่มที่สองก็คือ Mega เท็น เอ ไอ แล้วก็กลุ่มที่สามคือ Mega เท็น China นะครับเราออก Mega เท็น มาครั้งแรกเนี่ยเมื่อประมาณสักเกือบๆสองปีที่แล้วนะครับก็ออกมาในจังหวะที่ดีพอสมควรที่ตลาดหุ้นอเมริกากำลังปรับตัวขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ออก Mega เท็น China นะครับซึ่งก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะเป็น bottom ของตลาดหุ้นจีนพอดีนะครับแล้วก็เมื่อสักสองเดือนที่ผ่านมาเราก็ออกตัว Mega เท็น เอ ไอ มาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง Mega เท็น เอ ไอ เนี่ยก็ก็เน้นเกี่ยวกับหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ซึ่งกำลังเป็น up trend ของตลาดของ เศรษฐกิจโลกในช่วงนี้นะครับ หุ้นในกลุ่ม Mega เท็น ทั้ง กองทุนในกลุ่ม Mega เท็น ทั้งหมดเนี่ยเราบริหารในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับโดยเราใช้ Rule Based Approach ในการบริหาร นะครับแล้วก็ การเลือกหุ้นเนี่ยคำว่า Mega เท็น ก็หมายถึงว่าเราเลือกหุ้นที่ใหญ่ที่สุด ในแต่ละตลาดนะครับแต่ความหมายว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยเราไม่ได้เรียง Market Cap อย่างเดียวนะครับเรามีธีมในการที่จะต้อง select หุ้นที่ใหญ่ที่สุดในธีมนั้นๆออกมาด้วย นะครับ หุ้นใน Mega เท็น และ Mega เท็น เอ ไอ เนี่ยเราเลือกหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในที่อเมริกานะครับโดยเน้นที่ตลาด New York Stock Exchange กับ NASDAQ เท่านั้นนะครับตลาดหุ้นอเมริกาอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้ถูกรวมอยู่ในนี้นะครับในขณะที่ตัว Mega เท็น China เนี่ยเราเลือกหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกง นะครับ สำหรับธีมหลักๆนะครับของ Mega เท็น แล้วก็ Mega เท็น China เนี่ยเราเน้นเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์นะครับโดยโดยตัว Mega เท็น เองเนี่ยเราเลือกหุ้นที่ ที่ถูก สถาบันจัดอันดับพวกเรื่องแบรนด์ต่างๆนะฮะจัดอันดับว่าว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น ที่มี brand value นะครับเป็น global brand นะครับในขณะที่ของกลุ่ม Mega เท็น China เนี่ยก็คือ เป็นหุ้นที่ ที่ทำธุรกิจอยู่ในจีนนะครับแล้วก็มีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักอยู่ในตลาดหุ้นจีนเอ่อในในประเทศจีนนะครับเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ว่าเราก็ทราบว่าทางจีนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็มีการแทรกแซงเศรษฐกิจของเขาหรือแทรกแซงตลาดผ่านทางพวก บริษัทจดทะเบียนที่รัฐบาลถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะ exclude ตัวที่เป็น เราเราจะรวมเฉพาะหุ้นที่เป็น non state owned เท่านั้นนะครับหุ้นที่เป็น state owned เนี่ยเราเราจะไม่ include อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้น Mega สิบ Mega สิบ China เนี่ยเราออกมาในแง่ของธีมเรื่องเรื่องแบรนด์เป็นหลักโดย Mega สิบ เนี่ยก็คือเป็นพวก global brand ที่บริษัท global brand ที่จดอยู่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับในขณะที่ Mega สิบ China เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่มีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักในตลาดหุ้นจีนในเศรษฐกิจในประเทศจีนนะครับแล้วก็จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกง ในขณะที่ เอ ไอ เนี่ยจะจะต่างออกมานะครับ เอ ไอ เนี่ยเราเรา เลือกหุ้นที่เรา classify ว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราดูก็คือว่ามีการใช้จ่ายเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ในระดับที่ค่อนข้างสูง นะครับอันนี้ก็คือตัวเกณฑ์ในการที่เลือกหุ้นที่จะเข้ามาอยู่ใน ในกลุ่ม Mega สิบ เอ ไอ นะครับในกลุ่ม เอ ไอ เนี่ยสิ่งที่เราเลือกนะครับจะ cover ทั้งเป็นทั้ง ผู้ผลิต พวกอุปกรณ์ชิ้นส่วน Data Center Infrastructure อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับผู้ให้บริการนะครับพวก Consult ต่างๆพวกเอ่อ Service ต่างๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับพวกซอฟต์แวร์ต่างๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับแล้วก็พวก Generative เอ ไอ ต่างๆที่ที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับก็ก็จะ classify อยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ ในขณะที่ ตัวที่เราเลือกนะครับไซส์ของของหุ้นที่เราเลือกเนี่ยก็คือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละตลาดตาม class ที่ถูก screening ผ่านด้วย process screening ของ theme concept ต่างๆพวกนี้ลงมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะดูเรื่องเรื่อง liquidity ด้วยนะครับแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ย กอง Mega สิบ นะฮะก็บอกอยู่แล้วนะครับเราจะลงทุนหุ้นสิบตัว นะครับในในหุ้นแต่ละตัวในลักษณะของ equal weight นะครับก็การ rebalance เนี่ยเราก็ดูอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับไม่มีการ hedging นะครับแล้วก็ benchmark ของหุ้นอเมริกาก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วน ของ Mega สิบ China ก็คือ Hang Seng Index นะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพคร่าวๆของ ของคอนเซปต์ของ Mega สิบ Series ตรงนี้นะฮะจริงๆความหมายของ Mega สิบ เนี่ยเราก็ มันเป็นคำพ้องพ้องเสียงด้วยนะครับของคำว่า Mega Trend นะครับ T T R E N D นะครับก็คือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ๆของโลกนะครับแล้วก็เป็น Mega สิบ ก็คือหุ้นขนาดใหญ่ด้วยนะครับก็ก็เป็นเป็นคอนเซปต์ของกองทุนกลุ่มนี้ ทีนี้ในแง่ของ Rule Based Process นะครับผมสรุปคร่าวๆอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเราทำยังไงบ้างนะครับอันแรกก็คือว่าเราจะคัดเลือกบริษัทที่ เป็นบริษัทชั้นนำและมีขนาดใหญ่ที่สุดในแต่ละตลาดที่เราไปลงทุนนะครับก็คือหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเรียงลำดับหุ้นพวกนี้ตาม Market Cap เนี่ยอาจจะคัดออกมา ยี่สิบ กว่าตัวถึง ห้าสิบ ตัวนะครับแล้วก็มา classify ด้วย competitive advantage concept ของของแต่ละตัวนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเป็น Mega สิบเราก็คัดความเป็น global brand นะครับ Mega สิบ China เราก็คัดเรื่องความเป็นเอ่อ China brand แล้วก็ไม่ถือหุ้นโดยโดยภาครัฐนะครับ Mega สิบ เอ ไอ ก็คือมาสกรีนด้วยการที่เป็นหุ้น เอ ไอ แล้วก็มีการใช้จ่ายทางด้านเอ่อ อาร์ แอนด์ ดี ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งซึ่ง อาร์ แอนด์ ดี ที่ค่อนข้างสูงเนี่ยในแง่ของเราก็คือว่าเราจะมา ranking ของหุ้นที่ที่เรา classify ออกมานะครับแล้วก็ตัด top เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ top top เอ่อเรียกว่าอะไร top tier หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขึ้นมาเป็นหุ้นที่ที่อยู่ในตัวที่เราพิจารณาการลงทุนนะครับหลังจากเราได้ scope ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมา test เรื่อง liquidity อีกทีหนึ่งนะครับว่าต้องเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องในการซื้อขายดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหุ้นไม่มีสภาพคล่องอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเราก็จะตัดออกหลังจากนั้นเราจะมาดูอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความเสี่ยงนะครับก็คือตัดหุ้นที่เอ่อถ้าตอนนั้นเนี่ยมี story ของความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็จะตัดหุ้นพวกนั้นออกไปด้วยนะครับเอ่อตอนนี้ในหุ้นของกลุ่ม Mega สิบ Series เนี่ยยังไม่มี story พวกนั้นนะครับแต่ผมขอยกตัวอย่างสมมุตินะครับเอ่อเกิดเราไปลงทุนกลุ่มพลังงานแล้วเราไปเจอ บี พี ติดอยู่แล้ว บี พี ตอนนั้นมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ oil spill นะครับที่ที่มีปัญหาเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะ exclude หุ้นพวกนี้ออกไปนะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของ risk ที่เราเราจะเข้ามา concern เกี่ยวกับหุ้นที่ที่เราลงนะครับก็คือเป็น risk ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะ identify ความเสี่ยงไม่ได้ชัดเจนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราก็จะตัดออกสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมา rank อีกทีหนึ่งนะครับแล้วตาม market cap แล้วก็เลือกตัวหุ้นที่ top สิบ market cap หลังจาก screening พวกนี้เนี่ยแล้วก็ลงทุนในลักษณะของ equal weight นะครับก็คือลงทุนหุ้นสิบตัวนะครับคร่าวๆก็คืออยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การ rebalance ตรงนี้เนี่ยเราทำอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับเอ่อเราเราบอกว่าอย่างน้อยปีละสองครั้งเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเกิดถ้าเกิดมันมีอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องความเสี่ยงเรื่องอะไรต่างๆที่เราอาจจะต้องสกรีนหุ้นใหม่เนี่ยเอ่อเราก็อาจจะสามารถทำได้ระหว่างปีด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้พอพอเราจับออกมานะครับสิ่งที่ที่เราได้การลงทุนณปัจจุบันเนี่ย Mega สิบ เตัวที่เป็นแบรนด์นะครับกับ Mega สิบ เอ ไอ เนี่ยการลงทุนของหุ้น สิบ ตัวเนี่ยก็จะเป็นตามภาพนี้นะครับ ตัว Mega สิบ ก็จะประกอบด้วย Meta Apple Microsoft Amazon Alphabet นะครับ Tesla เจ พี Morgan Master Visa แล้วก็ พี แอนด์ จี นะครับ ในขณะที่ Mega สิบ เอ ไอ เนี่ยก็จะมี Meta Apple Microsoft Alphabet Amazon นะครับ มี Nvidia มี ที เอส เอ็ม ซี มี Salesforce มี Oracle แล้วก็ Broadcom นะครับ ก็จะเห็นว่า สอง กลุ่มนี้เนี่ยจะมีหุ้น จดทะเบียนที่อเมริกาเหมือนกันนะครับ แต่พอธีมต่างกันเนี่ยมันมีหุ้นซ้ำกันอยู่แค่ครึ่งพอร์ตนะครับ ก็คือ ห้า บริษัท ในขณะที่อีก ห้า บริษัทเนี่ยจะไม่ซ้ำกันอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนของจีนนะครับ หลังจากที่เรา rank ออกมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราลงทุนอยู่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ สิบ ตัวก็คือ Xiaomi Tencent Alibaba บี วาย ดี ไป่ตู ผิงอันนะครับ เหมยชวน J เอ่อ เจ ดี ดอท คอม NetEase แล้วก็ตัวหนองฟู่นะครับ ก็จะเป็น สิบ ตัวที่ที่เรากำลังลงทุนอยู่ณปัจจุบัน เอ่อทั้ง สาม กลุ่มนะครับ ทั้ง Mega สิบ Mega สิบ เอ ไอ แล้วก็ Mega สิบ China นะครับ เรามีทั้งเป็น กองทุนที่เป็น accumulate นะครับ ก็คือลงทุนได้ปกติเนี่ย เราก็ก็จะใช้ว่าขีด A นะครับ แล้วก็มีกองทุนที่เป็นประเภท เอส เอส เอฟ นะครับ ก็ก็คือจะขีด เอส เอส เอฟ แล้วก็กองทุนประเภทที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็ก็จะ ก็จะมีครบ สาม ตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็นทั้งกองทุนปกติ แล้วก็กองทุนประหยัดภาษีเท่าที่เรามีตอนนี้ก็คือ เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ทีนี้มาดูในแง่ของผลประกอบการในปีนี้บ้างนะครับ ว่าว่า เนื่องจากมันลง สิบ ตัวเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะพอพิจารณาได้เลยนะครับ ว่าผลประกอบการของของหุ้นเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ่อถ้าข้างบนเนี่ยก็คือ return ปีนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เอ่อ return ของ เอส แอนด์ พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ ร้อยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหุ้นอยู่ประมาณ หก ตัวนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยสูงกว่า benchmark นะครับ แล้วก็มีตัวที่ติดลบอีกตัวหนึ่งก็คือ Tesla นะครับ ถ้ามาดูในแง่ของ valuation นะครับ ในแง่ของ พี อี เนี่ย ก็จะเห็นว่าก็จะมีหุ้นที่ประมาณสัก สี่ ตัวนะครับ ที่ เอ่อ พี อี อาจจะสูงกว่า average ตลาดนะครับ ตัวตัวสูงมากๆก็จะเป็น Tesla นะครับ ในขณะที่ที่เหลือเนี่ยก็จะมี พี อี ที่ต่ำกว่า ในแง่ของ Mega สิบ Series นะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ Mega สิบ เอ ไอ นะครับ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ตอนนี้ตลาดกำลังติดตามอยู่นะครับ ก็ทำให้ ถ้าดูในแง่ valuation เนี่ย พี อี จะสูงกว่ากลุ่ม Mega สิบ นะครับ แต่ว่าในแง่ของ return ตอนนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างดีกว่านะครับ จะเห็นว่าประมาณสัก เอ่อ หกตัวเนี่ย หกเจ็ด ตัวก็ให้ผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างสูงกว่าตัว benchmark ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะตัว Nvidia นะครับ ที่เป็นพระเอกของปีนี้ เอ่อ ตัว อันนี้เป็น Megatrend China นะครับก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยฮั่งเส็งให้ผลตอบแทนปีนี้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีหุ้นประมาณสักสามตัวนะให้ผลตอบแทนที่ดีในขณะที่สามตัวเนี่ยอาจจะให้ผลการดำเนินงานที่ติดลบนะครับที่เหลือก็โซๆแต่โดยภาพรวมออกมาเนี่ยก็ยังถือว่ากองนี้ให้ผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับในปีนี้ นะครับแล้วก็อีกจุดเด่นอันหนึ่งที่ที่จะให้ดูนะครับก็คือว่าพอกลุ่ม Megatrend เนี่ย แล้วก็ Megatrend เอ ไอ นะครับถึงแม้เราจะลงทุนหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกานะครับแต่ถ้ามาดูโครงสร้างของรายได้เนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างของประเทศกลุ่มบริษัทเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประเทศเอ่อเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะเป็น international หมดนะครับสัดส่วนของรายได้เนี่ย เอ่อ จะมีสัดส่วนรายได้อเมริกาอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นรายได้นอกอเมริกานะครับหลายๆบริษัทเนี่ยสัดส่วนก็ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรายได้ที่อยู่นอกประเทศอเมริกาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่า ตัว Megatrend ตัวที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยทั้ง Megatrend และ Megatrend เอ ไอ เนี่ยแม้ว่าเราจะลงทุนหุ้นอเมริกาแต่จริงๆบริษัทพวกนี้เป็นบริษัท global เกือบทั้งหมดนะครับในขณะที่ถ้ามาดูทาง Megatrend China นะครับข้างล่างก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มนี้เนี่ย เอ่อมีอยู่เพียง สองถึงสาม บริษัทเท่านั้นนะครับที่เอ่อที่มีรายได้มาจากต่างประเทศ ระดับพอสมควรนะครับก็จะมีอย่างเช่น บี วาย ดี นะครับมีตัว Xiaomi มีตัว Tencent นะครับที่เหลือเนี่ยอีกเจ็ดตัวเนี่ย เอ่อมี Alibaba ตัวหนึ่งที่ไม่รวมในนี้นะครับเพราะ Alibaba ไม่เปิดเผยตัวเลขเอ่ออีกหกตัวเนี่ยเอ่อจะมีรายได้เนี่ยที่ไม่ได้ เอ่อ ที่ยัง concentrate อยู่ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยของหุ้น Megatrend China จริงๆก็ยังมี upside อยู่ระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ มาขยายธุรกิจออกนอกตลาดจีนมาได้เนี่ยก็ก็ยังเป็น upside อยู่ในระดับหนึ่งในขณะที่กลุ่มของประเทศอเมริกาเนี่ยข้อดีก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ได้พึ่งพิงที่เศรษฐกิจอเมริกาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นระดับโลกที่ที่สามารถขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องแล้วในขณะนี้ นะครับ อันนี้เป็นผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับสำหรับกอง Megatrend นะครับก็ตั้งแต่เราจัดตั้งกองทุนมานะครับเกือบเกือบสองปีผลการดำเนินงานก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ Benchmark อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับปีนี้เนี่ย ผลการดำเนินงานย้อนหลัง ตีว่าหกเดือนแล้วกันนะครับเพราะว่าถึงมิถุนาก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตัว Benchmark เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาตัว Mega เท็น เอ ไอ นะครับ เราเพิ่ง launch ประมาณสัก สอง เดือนนะครับ ผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ตัว เอ่อ benchmark เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว Mega เท็น China นะครับ ก็อยู่ปีกว่าๆนะครับ Since Inception ผลตอบแทนก็อยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ benchmark อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ซึ่งก็ต้องบอกว่า เอ่อ ตัว Mega เท็น China เนี่ยเพิ่ง underperform ตัว benchmark หลักๆเนี่ยก็คือช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ เป็นช่วงที่ตลาดจีน เอ่อ ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยมี correction นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยมีออกมาตรการที่เข้ามาสนับสนุนทางด้านกลุ่ม property นะครับ ก็เลยทำให้กลุ่ม property กับกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ย เอ่อ ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยมีการ outperform ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ ก็เราก็ underperform นิดหน่อย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมในระยะยาวเราก็ยังเชื่อว่า เอ่อ กองทุนนี้ก็ยังให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรายละเอียดนะครับของกองกลุ่ม เอ่อ การลงทุนนะครับ กลุ่ม Mega เท็น Mega เท็น เอ ไอ และ Mega เท็น China นะครับ ทุกกองเนี่ยเป็นภาพ เอ่อ แล้วก็ทั้งที่เป็น Accumulate เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ภาพก็เหมือนกันนะครับ ว่าการซื้อขายเนี่ยก็คือ แปดโมงครึ่งถึง เอ่อ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ มูลค่าขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งพัน บาทในครั้งแรกนะครับ แล้วครั้งถัดไปเนี่ยก็คือ หนึ่ง บาทนะครับ การขายคืนนะครับ เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่ ที บวกสาม นะครับ แล้วก็กองทุนไม่มีการป้องกันอัตราแลกป้องกันความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เอ่อ ของ Mega เท็น เอ ไอ ก็ภาพเดียวกันนะครับ แล้วก็ Mega เท็น China ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า Mega เท็น China เนี่ยเนื่องจากว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเขาปิด เอ่อ เป็นวันเดียวกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปิดการซื้อขายเนี่ยที่ประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาเพื่อที่จะมีเวลาที่จะทำรายการสมมุติถ้าเกิดมี Redemption Subscription เนี่ยสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเศษหลังจากนั้น นะครับ แล้วก็ ที บวกสาม ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ครั้งต่อไป หนึ่ง บาทเหมือนกันนะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ เอ่อ กองกลุ่ม เอ่อ Mega เท็น นะครับ ก็อยู่ที่ค่าบริหารจัดการ เอ่อ ค่า Management Fee อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็มีค่าอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี Front End อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นกลุ่ม เอส เอส เอฟ นะครับ ค่าบริหารจัดการก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่ากลุ่ม เอส เอส เอฟ เนี่ยจะไม่มีพวก Front End นะครับ แต่จะมีเรื่อง Switching ที่อาจจะต้องมี มีเรื่องค่า Transaction อยู่นะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ภาพเดียวกับ เอส เอส เอฟ นะครับ ก็คือตัว management fee ค่า fee ต่างๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่มี front end นะครับ มีค่าธรรมเนียมเรื่องการสับเปลี่ยนอยู่นิดหน่อย นะครับอันนั้นก็คงเป็นภาพ คร่าวๆของกองทุนเอ่อ Megatrend ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราก็แนะนำนักลงทุนที่สนใจที่จะลงทุนในต่างประเทศแล้วอยากจะรู้เลยนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยลงทุนในหุ้นอะไรบ้างเนี่ย อันนั้นคือคือภาพที่เราแนะนำนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยภาพของกองทุน Megatrend เองนะครับ สิ่งที่เรามองก็คือว่า เอ่อเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็คือเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนหุ้นขนาดใหญ่ของโลกตามธีม ของของแต่ละ เอ่อแต่ละกองที่มีนะครับ แล้วก็นักลงทุนต้องการที่จะเน้นการลงทุนเป็นหุ้นเป็นตัวตัวแล้วก็ทราบว่าลงทุนหุ้นอะไรบ้างด้วยนะครับ ข้อสำคัญอีกสองข้อก็คือว่านักลงทุนต้องรับความเสี่ยงได้เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นกระจุกตัวนะครับ เพราะว่าเราลงหุ้นสิบตัวตัวหนึ่งประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในทุกกอง แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องยอมรับเรื่องความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสมมุตินะครับ ถ้าเกิดนักลงทุนลงทุนแล้วกังวลเกี่ยวกับเรื่องหุ้นกระจุกตัวเนี่ยจริงๆเรามีอีกวิธีหนึ่งในการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนในกลุ่ม Megatrend Series นะครับ ก็คือว่าเราก็จัดพอร์ตสัดส่วนการลงทุน ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยแทนที่เราจะลงกองเดียวนะครับ มันก็จะลงทุนหุ้นแต่ละตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราไปลงหุ้นสองกองเนี่ยเท่ากับว่าหุ้นที่เราถืออยู่ในพอร์ตการลงทุนของเราทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเหลือสัดส่วนลงมาเหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่า Megatrend Series เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะให้นักลงทุนเนี่ยจัดพอร์ตการลงทุนได้นะครับ โดยที่สมมตินะครับลง Megatrend กับ Megatrend China เนี่ยเท่ากับว่าเราลงทุนหุ้นขนาดใหญ่ ยี่สิบ ตัว ในที่สำคัญในตลาดโลกนะครับ ในภูมิภาคที่สำคัญก็คือเอ่ออเมริกากับจีนนะครับ แล้วก็ถืออยู่ในสัดส่วนที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่นักลงทุนสามารถที่จะไปผสมการลงทุนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของ Megatrend สมมุติถ้าเกิดว่าเราลงหุ้น เอ่อเราลงกองทุนนะครับ Megatrend กองเดียวเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับ เราจะมีหุ้นอยู่ สิบ ตัว แล้วก็ลงทุนหุ้นอยู่ตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราผสมสองกองเนี่ย กองละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าในพอร์ตเราเนี่ยเราจะมีหุ้นอยู่ ยี่สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ลงทุนอยู่ที่ตัวละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยเราไม่ชอบจีนนะครับ เราผสมตัว Megatrend A ตัว Megatrend นะครับกับตัว Megatrend เอ ไอ เนี่ยมันก็จะได้ตอนนี้ก็จะได้หุ้น สิบห้า ตัวนะครับ โดยที่หุ้น สิบ ตัวเนี่ยจะลงทุนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวตัวหุ้นที่ทับกันนะครับ ก็คือตัว Microsoft Apple Google เอ่อ Amazon แล้วก็ Meta ในขณะที่ยังมีหุ้นอีก สิบ ตัวที่เราจะลงทุนอยู่ เอ่อในสัดส่วนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมี Nvidia มี ที เอส เอ็ม ซี รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันนึงของ เอ่อของการเอา Megatrend Series เนี่ยไป ไปจัดพอร์ตการลงทุนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะ กระจายความเสี่ยงให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ลูกค้าสามารถทราบได้ด้วยนะครับว่าลงทุนอะไร นะครับ ซึ่งบางที พอเราผสมแล้วเนี่ยอาจจะยังอาจจะเป็นภาพที่นักลงทุนให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าแทนที่จะลงหุ้น กองทุน ในหุ้นไทยสมมุตินะครับ หรือว่าต่างประเทศเนี่ยมีหุ้นอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าตัวเนี่ยเราไม่ยังไม่ค่อยรู้ว่าลงทุนอะไรบ้างนะครับ แต่พอเราเอาสองกอง ลงทุนในกลุ่ม Megatrend แล้วมาผสมเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่า เราลงอะไรอยู่บ้าง แล้วลงในสัดส่วนประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นภาพ ที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ
ขอจบรายการเพียงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอขอบคุณทาง Fund Manager นะคะ ของทางบลจ.ทาลิสนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับกอง Megatrend ให้กับ Marketing ของเรานะคะ
ก็ขอบคุณ
ได้เลย
ทางกรุงศรีมากนะครับ ที่ให้โอกาสทางทาลิสมานำเสนอข้อมูลในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาบรรยายให้ฟัง ขอบคุณค่ะ